เสียเวลามาสองรอบก็ไม่จบ ได้ยินคนข้างๆบ่นบ่อยมากเลยค่ะ เวลาไปเคลมค่าขาดประโยชน์ในการใช้รถหรือค่าจอดซ่อม เวลาที่เราโดนชนแล้วก็เป็นฝ่ายถูก เห็นคนที่ไปแล้วก็สงสารค่ะนึกว่ามันง่ายๆ ไม่ง่ายเลยนะคะ กว่าจะได้เงินนะไปกันนะสองรอบสามรอบกว่าจะจบ เจอปัญหาอะไรบ้าง มาฟังเลยค่ะ 1. ลืมถ่ายสำเนาเอกสารไปค่ะ เอกสารบางชิ้นนะจะต้องถ่ายสำเนาไป ทางสินไหมก็ไม่มีบริการนะที่จะมาถ่ายสำเนาให้เราเพราะเราไม่ใช่ลูกค้าเขา และที่สำคัญนะไอ้ทุกประกันที่เราไปเจรจา มันไม่มีร้านถ่ายเอกสารข้างๆค่ะ 2. เอกสารไม่ครบ แต่ละประกันเนี่ยก็ใช้เอกสารไม่เหมือนกันนะคะ พอไปถึงอ้าว เอกสารไม่ครบก็ต้องกลับมาเอาไป เอาง่ายๆนะ ลูกค้านะมาจ้างไปเจรจาค่าขาดประโยชน์อีชั้นนะก็ list รายการไปให้ ก็ส่งมาไม่ครบค่ะหรือส่งมาผิด 3 นะคะ เอกสารเนี่ยมันเรียกชื่อไม่เหมือนกัน มีหลายชื่อค่ะ ลูกค้าไม่ได้อยู่วงการไม่คุ้นเคย ก็เอาเอกสารมาผิด 4 ค่ะสำเนารถเนี่ยผิดบ่อยเลยค่ะ ชอบไปเอาสำเนารถเดิมนะที่เป็นเจ้าของเดิมมา ประกันก็ไม่จ่ายค่ะ 5 นะคะ บางประกันเนี่ยขอเอกสารพิสดารมากมาย ลูกค้าไม่ทราบ ลูกค้าก็ไปถามในเน็ตนะคะ ก็เลยจัดเอกสารมาไม่ครบ พี่จิ๋มนะเจอบ่อยค่ะ จะเอานู่นเอานี่เอามากมายนะคะ พี่จิ๋มก็ได้เลคเชอร์ไปนะคะ ไม่ให้ค่ะ ของมันเจรจากันได้ 6 ค่ะ ข้อสุดท้ายค่ะ ลูกค้าไม่มีประสบการณ์ พอเจรจาปุ๊บนะประกันเสนอให้ก็รู้สึกว่าไม่เป็นธรรม ไม่ยอมรับข้อเสนอนะคะกลับไปบ้านค่ะ หรือว่าไปฟ้องคปภลืมคิดค่ะ มันจะคุ้มไหมกับการที่เราจะกลับไป แล้วก็เริ่มต้นนะมาเจรจาใหม่ พอดีไม่ทันคิดค่ะ ว่าถ้ากลับไปนะแล้วไม่รับตอนนี้มันจะมีผลเสียยังไง อย่างเช่น จอดซ่อมนะไป10 วันนะคะ เรียกร้อง 5,000 แต่ว่าประกันเจรจาเหลือ 7 วัน 3,500 บาท ไม่ยอมรับค่ะบอกว่าจะฟ้องมันคุ้มไหมอีก 1,500 บาท กลับไปบ้านนะคะก็คิดว่ามันไม่คุ้มนะควรจะรับไปก็กลับไปรับตรงนั้น บางคนไปฟ้องคปภค่ะ ขอเพิ่มอีก 1,000 บาท มันก็ไม่คุ้มนะคะเสียเวลาค่ารถนะคะเดินเอกสาร ชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ ตอนเลือกประกันนะคะ อย่าเลือกแต่เบี้ยถูกสุดค่ะ เลือกคนขายด้วยค่ะที่สามารถช่วยเหลือนะให้คำปรึกษาได้ทำให้เคลมได้มากได้เร็วนะแล้วก็เป็นธรรมให้พี่จิ๋มนะเข้ามาดูแลประกันรถยนต์ เพื่อที่จะทำได้ถูกแต่แรกแล้วก็เคลมได้มากเคลมเร็วค่ะ พี่จิ๋มยินดีให้บริการนะคะ